เทคนิคง่ายๆค่ะในการย่างปลาของเรานะ ให้สวยแล้วไม่ติดตะแกรงค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาย่างปลาดุกค่ะ ย่างปลาดุกของเรายังไงให้หอมหมักปลาดุกของเรายังไงให้อร่อย เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ปลาดุกย่างค่ะ ปลาดุกย่างที่ดีนะ เวลาล้างทำความสะอาดค่ะ เราจะต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเลยค่ะ มันถึงจะทำให้ปลาที่เราย่างออกมาสวยแล้วน่ารับประทานนะ นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนนะ ควักส่วนที่เป็นมันทั้งหมดออกให้หมดนะ อย่าให้มีมันหลงเหลือค่ะ เพราะไอ้ตัวมันตัวนี้แหละค่ะ ที่มันจะทำให้เวลาเราย่างปลาดุกแล้วอะทำให้ปลาดุกของเราอะมีกลิ่นคาวค่ะ ไอ้ตัวไขมันตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวบางตัวนะจะเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวจะให้ดูบางตัวนะ นี่อย่างนี้เลยค่ะ นี่ ตัวนี้เลยนะ เห็นไหมนี่ค่ะ ควักออกให้หมดค่ะ อย่าให้เหลือเลยนะ หลังจากที่เราควักเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ล้างเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่กลับไปเลย เกลือค่ะ แป้งมันค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้สามารถละลายเกลือได้นะ แล้วก็ถูไปเรื่อยๆเลยค่ะ เวลาถูนะอุ๋ยให้เน้นค่ะ ให้ถูที่ท้องด้วยนะ ล้วงเข้าไปเลยค่ะ แล้วเวลาถูก็พยายามถู ให้ถึงหางปลาเลย เพราะว่าอุ๋ยเชื่อหลายๆคนค่ะว่าชอบทานหางปลา ตัวอุ๋ยส่วนตัวก็ชอบทานเนาะ เวลาซื้อปลาดุกมาจะกินก่อนเลยค่ะ ส่วนหาง หลังจากเราถูทุกตัวแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำแล้วก็ล้างเลยค่ะ อุ๋ยจะล้างประมาณสัก สองถึงสาม น้ำค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะล้างสักสองน้ำเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ปลาดุกหอมๆแล้วค่ะ ที่ไม่คาว แล้วเราก็จะมีเครื่องหอมรากผักชีห้าต้น กระเทียมหนึ่งกำมือ พริกไทยหนึ่งช้อน พริกไทยเม็ดนะคะ ขมิ้นค่ะ ถ้าเป็นแง่งใหญ่หน่อยก็อาจจะใช้แค่แง่งเดียวเนาะ อันนี้ก็คือเขาจะเล็กๆค่ะ ก็จะใช้ประมาณสักสามแง่งค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใช้เป็นหัวตะไคร้ตรงนี้นะ ห้าต้นค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ใช้วิธีการปั่นเนาะ ใครไม่มีก็ตำได้เลยค่ะ ปั่นเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่สะดวกเนาะ แล้วก็ใส่รากผักชี กระเทียม พริกไทย แล้วก็ขมิ้น ตะไคร้ค่ะ นำไปหั่นเนาะ สำหรับใครตำเนาะ ก็ให้ตำส่วนที่แข็งก่อนก็คือตะไคร้นะ นี่ค่ะ ให้เรานะใส่เครื่องไป ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อน น้ำปลาค่ะหนึ่งช้อน ผงปรุงรสค่ะ สองช้อนชานะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ นี่นะอุ๋ยก็จะตักประมาณสัก หนึ่งช้อนครึ่งเนาะประมาณนี้ค่ะใส่ลงไปเลย น้ำตาลมะพร้าวนะแล้วเราก็ขยำเลยค่ะ ขยำเนาะแล้วก็หมักค่ะทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อให้นะ เครื่องค่ะเข้าสู่เนื้อปลาเนาะแล้วก็จะใช้วิธีให้นำเครื่องเนาะย้ายไปที่ท้องด้วยนะ ให้เราหมักไว้นะรสชาติจะได้เข้าเนื้อเนาะก็หมักไว้สักหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราหมักครบหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะก็จะเสียบไม้เนาะ เสียบเข้าไปที่ปากค่ะแล้วก็ ใส่เข้าไป ให้ถึงหางเลยเนาะนี่เลย นี่ปลาค่อนข้างที่ตัวใหญ่เลยนะนี่นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปย่างกันค่ะ เทคนิคง่ายๆค่ะในการย่างปลาของเรานะให้สวยแล้วไม่ติดตะแกรงค่ะ ให้เพื่อนนะวางตะแกรงค่ะ ให้ตะแกรงของเราร้อนก่อนนะ แล้วเราถึงค่อยวางตัวปลาค่ะ เมื่อตะแกรงของเราร้อนแล้วค่ะให้เรานะทาน้ำมันเลยค่ะไปที่ตะแกรงนะ ในการย่างปลาดุกค่ะเราจะไม่ใช้ไฟแรงนะก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะให้ใช้ขี้เถ้ากบค่ะเพื่อให้เขามีความร้อนที่ไม่ได้ร้อนจัดนะให้เขาแบบร้อนแบบระอุระอุค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ